สวัสดีครับวันนี้นะครับปิโตรมาแชร์นะครับ ก็จะมาสอนการถอดรากที่2ง่ายๆนะครับ ซึ่งหลักการนะครับก็คือ 1. หาตัวที่เหมือนกันคูณกันแล้วได้น้อยกว่าตัวเลขข้างหน้านะครับ 2 ครับ ดึงลงมาทีละ2ตัวครับ 3. เราจะไม่ใช้ square root นะครับ แต่เป็นตัวหารยาวนะครับ เราลองมาลองทำตัวอย่างดูครับ ตัวอย่างก็คือ square root 154นะครับ ซึ่งนะครับตัวเลขนะครับเราจะหาตัวที่เหมือนกันมาคูณกัน แล้วได้น้อยกว่าตัวเลขข้างหน้า ตัวเลขข้างหน้าของเราเป็น1นะครับ ก็คือ1คูณกับ1ครับ จากนั้นครับเราจะใช้1กับ1นะครับบวกกันนะครับ แล้วตาม concept ครับก็คือ ดึงลงมาทีละ2ตัวครับ จากนั้นครับ หาตัวไหนก็ได้ที่เหมือนกันมาคูณกัน แล้วก็คูณกับตัว2เลยนะครับ แต่ให้น้อยกว่า54ครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเอานำมาบวกกันครับ แล้วเลข2ที่เราหาได้นะครับ ก็จะ เป็นผลลัพธ์ครับ จากนั้น เอาลงมาทีละดึงลงมาทีละ2ตัวนะครับ เหมือนเดิมครับ หาตัวที่เหมือนกันมาคูณกับ2 4แล้วก็ตัวเลขที่เราเติมครับ ซึ่ง4นะครับ เราก็จะเป็นผลลัพธ์ครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี้ย ก็คือเรา ดึงตัวที่ มีจุดทศนิยมลงมาแล้วเราต้องใส่จุดทศนิยมก่อนครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่าผมจะเอาแค่ทศนิยม1ตำแหน่งครับ เดี๋ยวลองตรวจสอบดูครับ เห็นไหมครับคำตอบเหมือนกันครับ 12.4 ครับ 12.4 ครับ ซึ่งก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวลองตัวอย่างต่อไปครับ ครับสำหรับตัวอย่างที่2นะครับ เราจะลองเป็นทศนิยมบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ หาตัวที่เหมือนกันคูณกันแล้วได้น้อยกว่า 9 หรือเท่ากับ 9 นะครับ เรา3มาบวก3นะครับ จะได้เป็น6นะครับ จากนั้นครับดึงลงมาทีละ2ตัวครับ เหมือนเดิมครับ แล้วเราหาตัวที่เหมือนกันคูณกับ6แล้วก็ตัวที่เราหามานะครับ จะได้น้อยกว่า98ครับ สำหรับ1นะครับ เป็นผลลัพธ์แล้วครับเราจะได้61นะครับ จากนั้น เราก็มาหา เราก็ชักลงมาดึงลงมาทีละ2ตัวเหมือนเดิมครับ จากนั้นตัวนี้เราก็เอามาบวกกันครับเหมือนเดิมครับ หาตัวที่เหมือนกันคูณกันกับ62นะครับเราให้ได้น้อยกว่า 3,730 นะครับ ผมจะเอาเป็น5นะครับ ผลลัพธ์ครับเหมือนเดิมครับ บวกกันครับ แล้วผลลัพธ์ ไว้นะครับ ซึ่งจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เป็นจุดนะครับ เราชักลงมาเราดึงลงมาแล้วนะครับ เราก็จะเอาผลลัพธ์ใส่เป็นจุดครับ แล้วเราก็จะหาตัวที่เหมือนกันเหมือนเดิมครับ หาตัวที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาคูณกัน แล้วให้ได้น้อยกว่า 60,500 ครับ9นะครับ เป็นผลลัพธ์เหมือนเดิมครับ ซึ่งถ้าเกิดอยากจะหาต่อก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมต้องการทศนิยมแค่2ตำแหน่งครับ เราลองตอบคำตอบดูครับ คำตอบได้เหมือนกันนะครับ 31.59 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ